เข้าใจแล้วครับผมมาจากเขียนสคริปต์ยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำสำหรับวิดีโอ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า โดยเริ่มต้นด้วยประโยค Hello friend welcome back to Mobile Mindset ตามที่คุณขอและจะทำเป็นภาษาไทยเต็มๆไม่มีหัวข้อย่อยหรือหัวเรื่องครับ ขีดขีดขีด สคริปต์ภาษาไทย Hello friend welcome back to Mobile Mindset วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างมากในกลุ่มผู้ใช้งานทั่วโลก และในไทยเองก็คือ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า สมาร์ทโฟนซีรีส์ A ที่ถูกวางตำแหน่งไว้ในระดับกลางแต่ให้ฟีเจอร์และประสบการณ์การใช้งานที่ใกล้เคียงเรือธงมากขึ้นทุกปีรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของซัมซุงที่พยายามยกระดับมือถือในราคาที่จับต้องได้ให้สามารถตอบโจทย์ผู้ใช้ได้อย่างครอบคลุมทั้งในด้านดีไซน์ ประสิทธิภาพกล้องและการเชื่อมต่อ Galaxy A ห้าสิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่สวยงามตัวเครื่องใช้วัสดุที่ดูพรีเมียมมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนบางเบาและจับถือได้ถนัดมือหน้าจอขนาดใหญ่แบบ Super AMOLED ที่ให้ความละเอียดสูงสีสันสดใสและคมชัดรองรับอัตรารีเฟรชสูงทำให้การเลื่อนหน้าจอการเล่นเกมหรือการดูวิดีโอบน YouTube และ Netflix รู้สึกลื่นไหลอย่างมากการดูคอนเทนต์ในชีวิตประจำวันจึงเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ในส่วนของประสิทธิภาพ Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า มาพร้อมชิปเซ็ตใหม่ที่ทรงพลังและเหมาะสำหรับผู้ใช้ทั่วไปจนถึงผู้ที่เล่นเกมในระดับกลาง คุณสามารถเปิดหลายแอปพลิเคชันพร้อมกันได้โดยไม่หน่วง และยังรองรับการเล่นเกมที่ได้รับความนิยมในไทย เช่น อาร์ โอ วี Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือแม้แต่เกมที่มีกราฟิกสวยงามอย่าง Genshin Impact ได้ในระดับที่น่าพอใจแรมที่ให้มามากขึ้นช่วยให้การทำงานลื่นไหล ในขณะที่พื้นที่เก็บข้อมูลก็สามารถบันทึกภาพ เพลงวิดีโอและไฟล์งานต่างๆได้เพียงพอ กล้องของ Galaxy A ห้าสิบห้า ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนจับตามอง รุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังหลายตัว โดยมีกล้องหลักความละเอียดสูงที่สามารถเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนทั้งในที่แสงกลางวันและในที่แสงน้อย มีเลนส์อัลตร้าไวด์สำหรับการถ่ายภาพวิวหรือกลุ่มเพื่อนที่ครบทุกคน และเลนส์แมคโครสำหรับถ่ายใกล้ๆที่เต็มไปด้วยรายละเอียดกล้องหน้าก็ยังคงโดดเด่นสำหรับการถ่ายเซลฟี่และการวิดีโอคอล ซึ่งตอบโจทย์วัยรุ่นและผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียในไทยได้เป็นอย่างดี แบตเตอรี่ความจุใหญ่ทำให้ใช้งานได้ทั้งวันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานโทรศัพท์อย่างหนักทั้งการแชท เล่นโซเชียลดูหนังหรือเล่นเกม Galaxy A ห้าสิบห้า ยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่ทำให้คุณไม่ต้องรอนานเมื่อแบตเตอรี่หมด ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานในยุคที่ทุกอย่างต้องรวดเร็วและต่อเนื่อง อีกสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือซอฟต์แวร์ Samsung One ยู ไอ ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย อินเทอร์เฟซดูสะอาดตาและรองรับการปรับแต่งตามสไตล์ของผู้ใช้ Galaxy A ห้าสิบห้า ยังได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์และระบบความปลอดภัยเป็นระยะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Samsung ให้ความสำคัญกับสมาร์ทโฟนทุกระดับ ไม่ใช่แค่รุ่นเรือธงเท่านั้น ด้านการเชื่อมต่อ Galaxy A ห้าสิบห้า รองรับ ห้าจี เต็มรูปแบบทำให้ผู้ใช้สามารถสัมผัสอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในไทยได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นการสตรีมวิดีโอระดับ สี่เค การดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่หรือการเล่นเกมออนไลน์แบบเรียลไทม์ก็ทำได้อย่างไม่มีสะดุด นอกจากนี้ยังมีลำโพงสเตอริโอที่รองรับ Dolby Atmos เพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงและดูหนังมากขึ้น Samsung Galaxy A ห้าสิบห้า จึงเป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการมือถือที่สมดุลระหว่างราคาและประสิทธิภาพ คุณจะได้ดีไซน์ที่ดูดีหน้าจอสวยกล้องครบถ้วนแบตเตอรี่ที่ทนทานและซอฟต์แวร์ที่เสถียรพร้อมอัปเดต ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและตอบโจทย์ผู้ใช้ในไทยที่อยากได้มือถือราคากลางแต่ฟีเจอร์จัดเต็ม ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำ YouTube Description บวก Hashtag บวก Tag บวก Relate Search Key สำหรับ Galaxy A ห้าสิบห้า แบบครบชุดเหมือนที่ทำให้ Galaxy เจ สิบห้า และ เอส ยี่สิบเจ็ด Ultra ไหมครับ?